คนเนาะมื <ed> 18, 2, 000, ่อคืนเพิ่ณจะเปิดนะเนาะวันที่18เดือน10 2023มาเบิ่งน้ำกันเนาะซองนี้เพื่อกำลังเตรียมเครื่องเตรียมบูธต่างๆอ๋อถือว่ามีหลายบูธที่เข้ามาอ่ามาจัดไปทุกคนเนาะมื่ออืนส่าวหกโมงส่าวสิ้นเดี่ยพอกันที่เซเว่นอีเลฟเว่นเนาะสาขาห้องแก่ไปติดตามห้อกันบ่าวคำจะพามาเบิ่งมื่ออื่นเส้าเนาะสวัสดีทุกคนเนาะอยู่กับซองบ่าวคำพาเที่ยว เซ็นแอร์เซ็ลเซ็นเคยทุกคนเมน,น,นี่บอกคำชูมาทุกคนไปชมนะบรรยากาศเซเว่นสาขาสองทุกคนเนะมาเบิร์นแล้วกันว่าเซเว่นสาขาสองในประเทศลาวคนยังสนใจลาย,ลายบอรหรือว่าเป็นจังไหลเมน,นี้ก็เปียบวันทีสิบแปดนะทุกคนเวลาประมาณสิบโมงอ่าขออนุญาตเปิดคลิปพี่ท่าท่าหลเมลองจันทร์ทุกคนน่ะพอพาทุกคนไปเบิร์นตามสายทางเนาะมาไปเซเว่นนี่อ่าตั้งอยู่จุดใดนสินะอ่า<ม>เดี๋ยวไปฮอดฮานเลยพัด บอาวา่าออตั้งมันไหนเนาะคือว่ามาฮอดฮานแล้วเนาะขออนุญาตเปิดคิดเวทีพระธาตุหลวงวิรจรณนน์ทุกคนเนาะเส้นทางนี่คือเป็นเส้นทางตลาดกลางคืนเนาะบอลขายของกินซุปเป็นที่ตั้งของของเฮียนธาตุหลวงเกา่าทุกคนจุดนี้เ,เป็นตำรวจกอ,องพนันป้องกันเคลื่อนที่ตั้งอยู่นี่ทุกคนเดี๋ยวไปชมบรรยากาศตั้งแตว่าปัจจุบันนีเ้เป็นจังไหนแล้วทุกคน ตอนนี้ก็เวลาประมาณ10โมงทุกคนพาดทุกคนเลาะสมะเส้นทางบรรยากาศตอนเศร้าไปน้ำเนาะที่จริงเป้าหมายเมื่อนี้ก็เมนไปเซเว่นท่านหละเดี๋ยวว่าคำจะคอยอทายไปเนาะเป็นบริเวณเส้นทางเขตเขตท่านหลวงเนาะไปโซ่เขตห้องแก่เซเว่นเพิ่นจะเปิดเมื่อนี้ทุกคนเนาะบางที อ่าสิบแเดือน10ปี2023เนสาคือเป็นสาขาที่สองสาขาทบิทนี่มันตั้งอยู่แถวคุณตาทุกคนเนาะออาเซเว่นคุนตาบ่แต่ว่าสาขาสองนี่มันตั้งอยู่ห้องแก่ทนะุกคนมาเปิดนักเกิลมาจะปิ่นจังไหนใน,น,นเขตแถวเขตของท่านหลวงทุกคน มีรถเกิดอุบัติเหตุเนาะรถต่ำท้ายด้วหนึ่งเขดนี้ก็ขายเครื่องเฟอร์นิเจอร์ต่างๆทุกคนเนาะขายรังกมซอมแปลงรถเขียตท่านหลวงตะกี้จุดกำขัวมือของบ้าคำนี่โตดีมาร์กนี่โตท่านหลวงพาซาเนี่จะเป็นตลาดท่านหลวงทุกคนเนาะแต่ว่ามีเหตุการณ์ไฟไหมเ้เนาะก็เลยเคลียร์พื้นที่แล้วก็ปุ๊บเป็นท่านหลวงพาซาจนทอดปัจจุบันนี่เนาะ ปัจจุบ,บันก็เป็นห้างนะเป็นห้างขายเครื่องบรงตางของดีมากประสันซะตอนนี้ก็ห้องซีเยแยนฟแท่าหลวงทุกคนเนาะเดี๋ยวจะพาทุกคนเลี้ยวขวาไปที่ห้องแก่เนาะไปซื้อจะไปวขวบวทุกคนเนาะเลี้ยวซ้ายจะไปสู่เวียงเจริญนีในก็เปนซีน่แย้ไฟแท่าหลวงเลี้ยวขวาไปห้องแก่ก็จะไปพบกับ เซเว่นสาขาใหม่ทุกคนเนาะเบิ่งน้ำกันว่าคนสิลายบอเนาะสาขาที่เป็นสาขาที่สองของประเทศเราด้วยทุกคนเนาะตั้งอยู่บ้านฮองแก่ฮนะวงซึ่งว่ารถจะหลายทุกคนนะที่จริงย่นี่รถบุกอาทิตมาไหนเล่นนี่เซเว่น mm. <Seven S 2> อยู่างหน้านนะทุกคนเนาะอยู่างหน้าเคนเบิ่งน้ำกันเนาะว่ากระแสตอบรับยังดีคือเก่าบอรหรือว่าจังไหนเนาะที่จริงยุน่เราแต่มีหลายห่างห้างอยู่ดอก มีมีมีบิ๊กซีมีเจมากมีดีมากมีโซกไซตต่างๆเนาะพอมือนี้มาเพิ่นเป็นมือเปิดใหม่เนะเพิ่นกระสีจัดโปรต่างๆเนี่ยอาเบิ่งน้ำกันซะมาเพิ่นสีเฮ็ดใจไหน้ายไหนวาอยากจะมาทายลูกอเต่เป็นเยนอกเดี๋ยวขอเฮ็เซิน ขายลูกเนาะลวงกันติภาพพูดกันวอากำลังเปิดงานเลยทุกคนตอนนี้กำลังเปิดงานแต่นอกก็จะเป็นบูดนะทุกคนพูดขายฟาร์มเฮาขายอย่างดูแคล้วผาทลายโจรต่างๆเพื่อนไดที่ไหนกันนี่เข้าไก่ตัวว่าหลอกซุ่มแต่ละบูดของเฮาได้ราะว่ามือก็ถือได้ว่ามีหลากหลายบูดนอกจากเพื่อนได้มีการขายวมวสำหรับงานในนี่ ตอนนี้เพ่กำลังเตรียมเปิดคุณทาตีคุณทาตีกูาำลังเตรียมเปิดงานทุกคนตอนนี้เวลาก่อนเจ้าต้องขอขอบใจเด้อน้องสำหรับทีมงานเซเว่นอีเลเว่นน้องที่ว่าเก้ามงปลายด้กันเดี๋ยวาเปิดเอาเรื่องเอาใส่ เปิดงานมุนิยังเป็นท่งการเดี๋ยวเขาจะได้ขอเงินเซอร์เนาะเข้าไปทางด้านในอ่าก็ๆๆเด้ยินเรื่อกันก่อนเนาะเข้าไปฝากเอเดนกันก่อนเนาะส่วนทางไหนที่ว่าอยากจะอ่าเอื้อนว่าอ่าเนาะโซมูทของพะาเนาะเดี๋ยวเขาจะได้พิจารณาโซมูทแ่บนี้ดิคนหลายเทุกคนเออเป็นผู้บริหารเป็นบอร์ดบริหารต่างๆกันปเรียกเราเน,น,เน,นเาะ ถึงได้ว่าเป็นบรรยากาศที่ว่าเต็มไปด้วยน้องโอ๊คุณเนาะสำหรับอากาศที่นี้นะมื่อนี้ก็เป็นอากาศที่ว่าอบอุนกันผิลีเนาะก็ต้องขอ,ขอใจครับ ทุกท่านรอทีวาได้ให้เกียรติน้องม้าควงในงานเปิดนอสำหรับเซเลบเด็ียวเข้าเข้าไปทางในทุกคนสอนักขึสขากเพเมืองในมือนี่ยางเป็นท่ากานออสินไปวระเาอบคุณกัแน่น่อยนึ่นอจได้ารเด็กมีอบคุณกันแน่น่อยนึงเอนาะอยิ้ะเทางๆอบคกแน่หน่ยวนึางนได้ยระเางๆบกับแน่อย่นออัสินไปด้เตงอเั่นอน่ออัไปด้่าๆคกั่อน บรรยากาศทางด้านในก็ถือว่าใกล้เคียงกับสาขาทบิทในประเทศเราทุกคนถือว่าใหญ่หลาย mm hmm. สินค้าก็หลายทุกคนนะมีบ่า mm hmm. นางดิดมีบ่า mm hmm. นางดิดน,นางพักพร mm hmm. สินค้าสินค้าขายก็ หลากหลายทุกคนถ้าจะเทียบด้วยสายตาที่แมนสาขานี้จะน้อยก่าสาขาทับิดน้อยหนึ่งทุกคนอ่าเนอะวันนี้พามาเบิง่งราคาน้อยหนึ่งสุดทุกคนเนาะตัวอย่างแมนขนมทุกคนเอะ ขนมเทสโต้เจ็ดสิบห้ากรัมเนี่ยสามสิบพันเกียรเนาะหรือประมาณสี่สิบกว่าบาทท่อคนถุงหนึ่งถ้าเบิร์สินค้าประเภทเครื่องดื่มน้ำกันเบียร์ลาวเนาะสามร้อยสามสิบมิลลิลิตรป่องหนึ่งสิบเอ็ดพันห้าห้าร้อยเกียรตินะหรือประมาณสิบเจ็ดบาทต่อคนป่องหนึ่งถ้าเป็นเงินบาทเนาะประมาณ ถ้าเป็นดอลลาร์ก็ประมาณห้าสิบเซนโดยคนสองปองก่อนหนึ่งดอลลาร์ถ้าเป็นเงินดอลลาร์ไฮนิกเกิไฮนิกเกิสิบแปดพันห้าร้อยห้าร้อยเกียบตินะสามร้อยสามสิบประมาณสามสิบบาทกว่าหนึ่งสิ่งก็ราคาเดียวกันทุกคนนะประมาณสามสิบบาท เบียร์สร้างไทย33,000บากีเนาะประมาณ50าบาททุกขวดนึขวดเบียร์สร้างคลาสสิกสินค้าก็หลากหลายทุกคนเนาะพอตอนนี้เพิ่นกำลังเปิดงานเนาะพวกอบอร์ดบริหารต่างๆเพิ่น,ก,นกำลังถ่ายฮุกถ่ายฮอยอยู่เพากลับมาสำรวจบรรยากาศภายในทุกคนด้เบิ สินค้านี่มันหลากหลายทุกคนมีนมเมจิกมีอย่างต่างๆก็เป็นสินค้าประเทศไทยนะ็นส่วนใหญ่ถ้าจะว่าแต่สินค้านี่90%ทุกคนนะเป็นของฟังไทยขึ้นเครือของซีพีเฟสมากนะขิงซีพีฟูดต่างๆคือว่าอนะเิ็ซีพี เท็ดเกีียวอยังก,กะเต็มคือเกลียวทุกคนคือเกีียวคือเกีียวกุ้งนี่ก็หอยสามสี่พันเนาะประมาณสี่สิบกว่าบาททุกคนเพียงพอ,อข้าวก่องเริ่มต้นก็สามสิบห้าพันเนาะประมาณห้าสิบบาทข้าวหนึ่งกองโบเมนข้าวก่องปลาติ่มแล้วนี่เด้อนี่ข้าวก่องซีพีข้าวก่องปลาติ่มมันต่างทุกคน นี่เป็นพิพิธภัณฑ์ลาวทุกคนเนาะจะมีกาแฟเนาะกาแฟสีนกกาแฟสีนกต่างๆพิพธภัณฑ์ลาว,วามีข่าหางมีข่าขัดกิเศษเข้าไก่น้อยเข้าเจ้าหอเข่าลาวลราคาพื้นฐานทุกคนเนาะเข้าเหนียวโลนึงกับสอ0แปดพันเนาะประมาณ40ปลายบาทได้หนึ่งทุกคนถ้าเป็นเงินบาทเงินดอลลาร์ก็1หนึ่งดอลลาร์าปไปๆเนาะ เขาหึ 1> 1่งดอลลาร์รับประมาณ30เซนซาเซนสาขานี่เครื่องแน่นแหงทุกคนเครื่องหลายเป็นสาขา2ของเราอืมนี่ก็เป็นกะทิซาวก็ทุกคนห้าสิบนกีบเนาะหรือว่าประมาณเท่าไหร่ประมาณอ่ 80บาททุกคนเนาอ80กว่าบาท50าัิกีัอันนี้เป็นสินค้าลาวนะประเภทเกลือเบอร์นคำสะอาดต่างๆถุงหนึ่งก็6,000กีัทุกคนเนะประมาณ9บาทถุงหนึ่งประมาณ9าบาทลำหนัก500กรามเนาะครึ่งกิโลปลาแดกแม่บุตล้ำทุกคนคองดี ประจำหมู่บ้าอ์นปลาแดกปลาแดกแม่บุญล่ำ400มิลลิลิตรทุกคนเนาะสอยพันเกนียบเนาะประมาณ30กว่าบาททุกคนเนาะประมาณ30กว่าบาทปลาแดกแม่บุญล่ำและ แก,กุ้กี้พันไทยทุกคนนะสามร้อยสามชิบมิลลิลิตรสามสิบแปดเป็นกรีบเนาะประมาณหกสิบบาททุกคนแะก้วนึงหกสิบบาทสอส์ีลาซาซาวพันห้าร้อยกรีนทุกคนประมาณสามสิบกว่าบาทเนาะหนึ่งขวดสามสิบกว่าบาท ามาสำรวจบรรยากาศน้ำกันนะเบรงสินค้าในเซเว่น n ลาวสาขาสองนะอโอโทงทุกคนเนาะกว้างขวางที่บา้นา,านเราเลยมาถ่ายทุกคนในเบรงน้ำกันขนมก็จะเป็นของทางฝั่งไทยทุกคนนะจะสังเกตแมนสินค้าจีนจะบริเห็นหนึ่งทุกคนนะเนื่องจากเป็นจำกัดสแตนดาร์ดในการมาัดม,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 มาตรฐานของ สินค้าเป็นของฟังไทยเนื่องจากเป็นแบรนด์ของไทยราทับสานเอือนี่ก็เป็นพอกเกตสปอร์ตทุกคนอพอกเกลสปอร์ตน้ำหอมน้ำหอมคือน้ำหอมเกลสปอร์ตนี่หนึง่งแสนซาวบันเกีบทุกคนเนาะกับประมาณ200บาททุกคนตอนหนึ่งอัน สองบาทอันนี้แมนเดล่เฟสนะทุกคน3ามสบกนกีบเนาะหกบาทนะทุกคนเดล่เฟสโอ้โหถือว่าสินค้าหลายทุกคนลากลายเนาะโปรดัต่างๆสวยงามหาทุกคนมาเบิง่ง าซองเบิ่งราคาพื้นฐานทุกคนเนะเปรียบเทียบเอาว่าฟังไทยกับฟังลาวราคาต่างกันบ่ทุกคนเนาะเพราะว่าสาขาที่พี่เนี่เพิ่นเป็นสาขาทดลองเนาะสาขาซองเนี่เพิ่นก็สิจัดราคาให้มันเหมาะสมเป็นสแตนดาร์ดที่ว่าเป็นนิ่งเนาะราคานิ่งมาชั้นซะอ่าเนาะคือปาฟิโชปาฟิโชนี่ออห้องไอ,อ้ยังสองเจ็ดพันบอกประมาณ40กว่าบาททุกคนเนาะทองแดง 40กว่าบาทน้ำหนักหก้ากรัมเนาะ40กว่าบาทเขาแกน้อยทุกคนเขาแก่น้อยเขาแกน้อย,ออย,ออยลดคาส,สิเนาะน้ะนำหนักตัวนี้เขาได้บุญน้ำหนัก1ิห้ากรัมรุ 3, กคนเนาะซอสามมันกีบหรประมาณ 40บาททุกคนเนาะ40บาทสินค้านี่มันหลากหลายแหงทุกคน,น,นเดี๋ยวพอาข้าไปซอกสั่งเ,งเื่องดื่มกินกันปัจจุบันนี้กลับมาหาทุกคนมาเลาะเบิง่งสินค้าต่างๆนะเท่อแพ็กเกจในสวยงามเนี่ยน้ำดอยคำทุกคนเนาะหนึ่งแพ็คสีกับสีบส,บสีป่องสี 6, ่สิบหกพันเนาะ ประมาณเท่าไหร่ประมาณ70กว่าบาททุกคนเจ็ดสกว่าบาท1แพ็กน้ำเจ๊กหอยดอยคำซอสีพันประมาณ60บาทประมาณ40บาททุกคน40บาทนี่จะเป็นปิงโก้ปิงโก้เลสแต็กต่าง ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตาม s u บ s c r i b e ชสองบบาคำและกละารจดทำาบาคำได้สร้างสารรค์ิปใหม่ๆเพิ่มเติมให้ทุกคนเยเนเนอะๆนะอือว่าสาขานี้มีขนาดน้อยกว่าสาขาเก่าทุกคนเนาะ้ทาที่เป็นอาัตราเปอร์เซ็นต์นี่กอ็อยากว่าน้อยน้อยกว่าได้ประมาณ70%เนะหรือ60%ของสาขาเก่าทุกคนสาขานี้มัน เป็นสาขาที่2ของประเทศเราเราคักับมาเก็บพาร์ตละเอี่ดห่ทุกคนได้เบินงโดยพื้นฐานเนาะว่ามีอย่างขายนแน่ยูเซเว่นลาวนี่คือทางฟังไทยบอเนาะอันนี้แมนเครื่องสลรูปปี้นี่มีสองเครื่องเลยทุกคนเนาะจะเป็นอะไรสตานเบอร์รี่กับโคลาทุกคนรถสองรสสามมีหลายคนกับว่าอยู่ฟังไทยนี่บางสาขาเพิ่งจะยุบไปแล้วเนาะแต่ระหว่างสาขาก,ก็ยังเปิด ปกติอยู่นะทุกคนก็บอกว่าแมนแทบอลนะคอมเมนต์บอกเบาคำเนี่ยเนื่องจากเอาลงแบบสุดแล้วเนี่ยเป็นว่าอ่ามีอย่างยังเปิดอยู่เด้เบาคำเด้อเนาะแต่เนี้ยมาเปิดบางสาขาทุกคนก็ไม่ได้ว่าปิดเบสเราเซนซาเอ่อเพื่อมามีเทคนิคในการกดกดแล้วก็ให้เคาะเคาะถ้วยนี่ให้มันลงเบาทุกคนอืมแล้วก็สิได้ยลายขึ้นมาเส้นเด็กเบาคำกับบัวานกินแบบบาเลื่อนทั่ประเทศจังเดียรแบบนี้เป็นไง คือตัวน้อยนุ่คนไส์เอ็เนาะสิบออนอ่าสิบพันห้ารอทุกคนหรือประมาณ10กว่าบาทเนาะช้วยกลางเนาะไส์เอ็มสออนอ่าเอสิบหกออน1นี่สิบหพนเนาะประมาณสาวสาวกว่าบาทยีกว่าบาทไส์ใหญ่สุดเนาะประมาณ30กว่าบาททุกคนไส์เอลอ่าสาบกว่าบาทสาบาททุคน เครื่องเปลี่ยนประเภทศเครื่องดื่มทุกคนเครื่องดื่มโคลาแฟนตาสไปร์ต่างๆเนาะอันนี้ก็เป็นน้ำกอน้ำก้อนนี่ก็เป็นพวกสาเย็นสาเย็นซา o, te, นมเอสเปรสโซลาเต้สาบักหนาวทุกคนเนาะจอกนี้ไซส์สำหรับเครื่องดื่มของเซเว่นอิเล็กทริกกิเล็กเท่านั้นทุกคนนะซีเล็กสำหรับน,นี่ก็เป็นกาแฟทรงดื่มกาแฟฮอนนะทุกคน ราคาก็ตามนี้เลยทุกคนเนะ 1, 2, 1, 0, 9, าะเลนซองหนึ่งจอกเก้าพันกิโเนาะหรือประมาณสิบกว่าบาทใช่ไหมเป็นเงินบาทพาทุกคนมาซมน้ำกันพนักงานก็หลายคนแห่งทุกคน,นะะระดับะระดับสาวคนพนักงานหลายแ hey. ห่งเครื่องดื่มคือนมเมจิกทุกคนเนาะเมจิกรดจืดเนาะ เจ็ดสิบสามพันนะประมาณหนึ่งหนึ่งร้อยนึกว่าสิบกว่าบาทหนึ่งขวดนะหนึ่งร้อยสิบกว่าบาทอันนี้บมมองว่า,วาเปิดอายุวันที่อะไรเนะวันที South hip, Used นน่สั้เดือนสิบเนาะยูสบายนอมดัสมิวเที่ยวก่อนนะทุกคนหกสิบสองพันเมจิกจะราคาสูงกว่าเดี๋ยวเราไปสร้างเครื่องเดือมกันทุกคนมาเบ่ง ไปดีเครื่องดื่มมอนี้จัดโปรตยเจ้าเจ้าเี่ยจะเห้อสบเจักเจ้าเอาตัวใหญ่เเมนูกาแฟเด้เจ้ามีอย่างเนี้เจ้าเอเปโซมคาโนลาเ้เจ้าตัวไหนมันหวานนะเจ้าหวานบเจ้าจาเป็นาทลาเต้มันหวานบลาเต้หเย็นโอเคโอเคถ้าลาเต้เย็นมันหวานปกติเจโดยปกติลาเต้เปกติโดยโดยจมนบโอเค ทุกคนเลดราคาเนาะโซนนี้จัดโปรทุกคนลาเต้แก้วใหญ่เนาะจอกใหญ่สิบเจ็ดพนะันกรีนเนาะอว่าประมาณซา,าวกว่าบาททุกคนอาจจะมีครัวซองมีพายต่างต่างต่อพัดกล่องหลายอยา่างนี่มันเล่นราคาเป็นน,นี่มันเล่นราคาเป็น เี่นราคาเพื่อนทุกคนจะมีสาลเปลาติมซำก,กอกย่างสาลเปลาซัสาบสปาหมูแดงทุกคนนี่ก็เป็นโปรโมชั่นออกบันสอสองก้อนสเปดเป็นขีบนจะจกราคาปกติเักสามสิบสองพันทุกคนดีว่าราคาก็จัดโปรเซเว่นจัดโปรเป็นระยะทุกคน โอ้นีนแมนแฮมใส่กอรอกแฮมมาเมื่อวานคุ้นมาหลายๆขึ้นมาเปิดเส้นดอกคณจัดทุกอย่างเนาะพ <c oughs> ามาเมื่อวานนี่ป้าคึ้วมาเปิดแล้วแต่เมื่อวันอื่นเศร้าเลยชิมเอาก็ลาจะลาเต้เย็นแล้วจะเป็นมา,มาลาเต้เย็นจะ เบอร์น,น้ำเกลือจะเป็นชื่อไหนแรกชื่อเย็นสแกนจ่ายได้แน่นอนโอเคตอนนี้ไม่สามารถจ่ายบันเพิงเลยทุกคนเนาะสาขาเก่าสาขาหนึ่งเพิ่นก่อประมาณหนึ่งอาทิตย์กว่าเพิ่นก่อให้เปิดสแกนจ่ายทุกคนช่วงแรกเพิ่นก่อเปิดเป็นเมืองโซนน้ำเป็นแก๊คือสถือว่าคนก็เริ่มมาทุกคนคันชิบสองวงนี่คนก็สิหลายเนาะอ่าตอนนี้เพิ่นเปิดใหม่ๆคนก็สิ

คาเฟ่เมนูปั้นเรเร่จทกันมู้เย็นเนาะโอเคอะเมนูปั้นเือบริจาดโปรทุกคนจัดเต็มเมนูเย็นชวงนี้จะมีกาแฟมีลาเต้มีกาปูชิโน่ต่างต่าใครอยากกินหวานก็จัดไปเลยทุกคนลาเต้เย็นนาะอ่ะตานี้แหละทุกคนเรียงเรียราคา กลางๆเนอะถ่ายมาบอกกักเลยล่ะยุถนนกำแพงเมืองทุกคนเนาะเครดหองแกน่เซเว่นผู้ใดนั่นกลับมาอ่ามาซื้อมาส่งได้เนาะใส่เนาใส่ดอกไว้พ่อจะบอกเลยบอก ใส่เด้อตาด้ยเย็นโดยภาพมีหนึงรายกานะจ้าโดยไม่รอเจาัเจ้กสเกนใจแต่นี้บอกโดยนะของบาปมีกี่าพจ้าโดย จะมีสแกนใจเนาะพนักง,งานที่เคาน์เตอร์ก็ที่ห้าคนนะคนไม่มถงไม่ก็ได้ใจใส่เด้อจ้าโอกาสน่หรืม่ต้อมใจกคนก็หลายนยคน,นเดี๋ยวผสมทางดนานนองแล้กันุกคนายได้เลย ก็จะเป็นบูธขายเครื่องทุกคนคือเก่าเนาะอบูธโอเวนตินบูธไม่อย่างมิลมิลเโคเป็นแกล้มไอศครีมทุกคนไอศครีมเป็นเนสกาแฟต่างต่างเนสกาแฟเป็นบีพัสเป็นเลสเป็นนไม่อย่างน้ำหอมต่างต่างทุกคนประมาณนี้พาทุกคนมาชมบรรยากาศเซเว่นเปิดใหม่ที ห้องแก่ทุกคนเนาะเมืองไซเซฐาะ,ะเบิงเรื่องที่ตั้งของเซเว่นกันทุกคน,นที่ตั้งก็จะตั้ง UK, อยู่เขตเซทางระว่างท่าหลวงไปไอติกทุกคนจะข้างห้องหมอการแพทย์พื้นเมืองจีนหวัวท้ายเนาะจะมีป้ายเซเว่นใหญ่ๆดอกตั้งอยู่ในกลายมาจะเห็นนะทุกคนเน่าป็นตึกห้องแถวซีห้องทุกคนเนาะ สูงสามซันอาคารอยู่ข้างบริษัทเทพซิงมั่นการค้าเนาะก็ต,ตามนี่ทุกคนเนาะที่ตั้งทายไหมทุกคนได้เบิง่งเนาะผู้ใดไ,ไกลไป็นไงมากระมาแว่ซื้อแว่สมแว่ใช้บริการทุกคนได้เนาะทุกคนเนาะแล้วพ่อในกันไหมพ่อกันไหมในคิดหน้าทุกคนเนาะคือนียบประคัมก่อได้อย่างไงได้แต่เออกาแฟกินกองไกินจอกยังไงทุกคนเอาเวลาพ่อกันนะทุกคนเดี๋ยวบระคัมขอตัวเดินทางก่อน ฝากกดไลค์ลกดติดตามกด subscribe ช่อ,องบบาควาทุกคนเนาะเป็นกำลังใจทางเบาควาได้ใหม่ทุกคนเนาะบ๊ายบายพบกันใหม่